โอ้นี่มารุมิกิ วันนี้เรามาดวลกันให้รู้แพ้รู้ชนะกันเลย
นายอีกแล้วเหรอ คนอย่างฉันไม่มีคำว่ากลัวอยู่แล้ว แน่จริงก็เข้ามาได้เลย
ยี่
ลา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 
ฮะ
ลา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 คุณโอนิมารุคะคุณโอนิมารุดูสิคะ เจ๋งไหมล่ะคะ อ่ะโทชิยุกิอยู่เดี๋ยวนี้นะอยู่เดี๋ยวนี้
ควบหมาแล้วจะห้ามมันหยุดได้ไหมเนี่ย
หยุด
โอ้นี่มารุมิกิ เรามาดวลกันต่อเถอะ
ว้าวภูมิใจเสนอ
ตอน วีรกรรมบนหลังหมา
คุณโอนิมารุ คุณโอนิมารุค่ะ
วนกลับมาอีกรอบแล้ว
ถ้าเราไม่เข้าไปช่วยสงสัยเรื่องจะไม่จบวคณะจังดึงปลอกคอมันส
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ิ
อ๋อจริงด้วย เฮ้ยหยุดแล้วล่ะค่ะเจ๋งไหมล่ะคะเหมือนมีรถไม่ขับไปไหนมาไหนสบายปรือไปเลยล่ะค่ะ
นี่แสดงว่ายังไม่เข็ดอีกเหรอ
สุดยอดเลยจริงๆ อย่างเจ้าโทชิยุกิเนี่ย มันไม่น่าที่จะยอมให้ใครขี่มันได้ง่ายๆนะ
ค่ะโทชิยุกิน่ะแรงเยอะจะตายไป
นี่นี่ขอฉันขี่มั่งสิ
ได้เลยค่ะ
ชัยโย
ต้องจับปลอกคอเอาไว้ให้มันยืนนิ่งๆก่อนแล้วทีนี้ก็ขึ้นขี่ได้เลยล่ะค่ะ
เอาละจับปลอกคอก่อนใช่ไหม ฮะฮะ
โอ้ อีแบบนี้ถ้าไม่ดีแน่
มิกิจังจะไหวไหมล่ะเนี่ย
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะคะ
น้อยเอาไว้ค่อยมีเรื่องกันทีหลังนะแต่ว่าตอนนี้ฉันขอขี่แกก่อน จับปลอกคอเอาไว้แล้วขึ้นคล่อมได้เลย
โทชิโยกิทำไมทำแบบนั้นล่ะ
เจ็บ น้อยแสบนักใช่ไหม ไม่ยอมให้ฉันขี่แถมยังกัดฉันอีกเหรอฮะน้อยนะนี่แกนี่นะนี่ กัดฉันเหรอบังอาจมาก
โอ้โทชิโยกิไม่รู้เป็นอะไรของมันน่ะ
ขี่ก็ไม่ได้
ไม่เห็นจะแปลกเลยมันคงยอมให้เจ้าของขี่ได้คนเดียวละมั้ง
ไม่จริงหรอกนะคะเมื่อเช้ามันยังยอมให้เพื่อนหนูขี่อยู่เลยล่ะค่ะ
ฮะงั้นเหรอ
ถ้างั้นฉันขอลองบ้างดีกว่า
คนอย่างแกนี่จะมาเก่งไปกว่าฉันเหรอฮะ
โทชิโยกิ
เฮ้ยมันอะไรกันน่ะ
เออจริงสินายสื่อสารกับมันรู้เรื่องนี่
มันก็ขี่วัวกระทิงซะอีกนะเนี่ย
โอ้โหเชื่องน่าดูเลยแฮะ
มันสำคัญที่จังหวะไง
น่าสนุกดีนะคะ
ก็สองคนนั้นน่ะเขาถูกโฉลกกันแต่แรกแล้วนี่จริงไหม
ยาวฮู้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 ไปเลย
ดีละ งั้นจะขอลองมั่งนะเอาละนะโอ้โห ย แม่ เชื่องนุ่มนวลกว่าที่คิดไว้ซะอีกนะสนุกดีเหมือนกัน
เห็นไหมคะเห็นไหม
ถูกต้องแล้วล่ะ
ไม่ต้องมีใบขับขี่ด้วยวาคณะจังหนูนี่โชคดีจริงๆเลยอ่ะ
แกนะแกทำไมถึงไม่ยอมให้ฉันขี่นะ
เอ๊ะวาคณะจังปกติเห็นโทชิยุกิมันดุนี่นะไม่นึกว่าจะยอมให้ใครขี่ได้ง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะเนอะ
แกทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไงฮะบอกมาสิไอ้หมาหน้ามึน
ฮะโวยวายอะไรที่หน้าร้านฉัน แล้วเนี่ยเก็บของเสร็จหรือยังนี่นางลูกคนนี้นี่มาตะลุมบอลกับหมาอยู่นี่แหละ
นี่นี่นะ นี่ นี่ แม่คะตอนนี้ไม่ใช่เวลาทำความสะอาดนะคะฟังหนูก่อนเจ้าเนี่ยมันไม่ยอมให้หนูขี่หลังมันนะคะ
สัตว์จะมีเซนส์และประสาทสัมผัสดีกว่าคน ใครที่มีเจตนาร้ายมันจะสามารถแยกแยะและมองได้ออกทันที ขอฉันลองขี่ดูมั่งได้ไหม
ทำไม จะ
อร่อยจัง
ต้องถือถ้วยราเมงด้วยล่ะ จะขี่ไปกินไปอย่างนั้นเหรอ
เหตุผลก็คือถ้าไม่กินราเมงอาจารย์เขาจะยิ้มไม่เป็นน่ะ
ท่าทางคงจะมันน่าดูนะคะ ขอบใจมากนะจ๊ะโทชิยุกินี่จ้ะให้ชาชูเป็นรางวัล
โอ
โอ้โหเก่งมากเก่ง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 
้ทำเก่งจังเลย
ทำไมมีแต่ฉันคนเดียวที่ไม่ได้ขี่มัน
มันก็แง่แซะอยู่แล้วเพราะแกน่ะชอบรังแกมันอยู่เรื่อยนี่นาแกเคยมีเจตนาดีกับใครเขามั่งล่ะคนอย่างแกไม่มีสัตว์ตัวไหนไว้ใจแกหรอกมิกิ
อืม ถูกต้องแล้วล่ะ
คำพูดของเถ้าแก่นี้ฟังดูมีเหตุมีผล
ที่ไหนกันเล่า
ถ้าอยากขี่โทชิยุกิแกก็กลับตัวกลับใจสมัยนะ
งั้นไหนแม่ลองขี่มันดูสิ ไปส
อ๋อิเดี๋ยวเดี๋ยวตัวฉันหนักขนาดนี้มันจะยอมให้ขี่เหรอยังไงก็ลองดูก่อนนะจ๊ะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวฉันค่อยลง
ดูสิมันจะยอมให้แม่ขี่ไหม เอ้ยเดี๋ยวเถอะใครจะให้แกมาขี่ฉันนี่บ้าหรือไงมันสลับไปแล้วนะ
จริงสิแม่ใช้ให้ไปซื้อกับข้าวนี่นาฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ
ลงไป
คุณโอนิมารุไว้วันหลังค่อยลองขี่ดูใหม่นะคะหนูจะเอามันกลับไปสั่งสอนให้
ขอบใจจ้ะ
ไปนะคะ
โอ้โห ซิ่งขนาดนั้นแล้วจะเบรกมันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
สนุกจัง เสื้อสวยจังเลยโทชิยุกิหยุดก่อนสิ ที่นี่มัน หาช่วยด้วยช่วยด้วย
นั่นแหละตั้งอกตั้งใจทำงานกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วสักวันโทชิยุกิจะยอมให้แกขี่หลังเองนั่นแหละนะ
แค่ทำความสะอาดก็กลายเป็นคนดีไปได้แล้ว งั้นโลกนี้ก็ไม่มีใครเลวแล้ว แกนี่เองอะกล้าดียังไงมาลอบกัดฉันนะฮะน้อยแน่ นี่แน่นี่นี่กัดฉันเหรอฮะนี่หยุดนะเดี๋ยวผ้าฉันขาดหรอกหรือแกเปลี่ยนใจจะยอมให้ฉันขี่หลังแล้วนะฮะ
วาคณะจังอะ วาคณะจังหายไปไหนอะ
เมื่อกี้จะรีบไปซื้อของไม่ใช่เหรอ หรือว่าวาคณะจังเกิดเรื่อง โอเควิ่งนำไปสิ นี่ เร็วเกินไปแล้วใครจะวิ่งตามแกทันแล้ว เอางั้นเหรอ ไปเลยโทชิยุกิ
เอาละขอแสดงฝีมือหน่อยนะ งานทาสีนี่มันเรื่องหมูหมูอยู่แล้วสบายมาก เฮ้ยเมื่อกี้มัน หยุดนะโอนิมารุมิกิ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดสิ
ไอ้หมอนี่อีกแล้ว
ฉันบอกให้หยุดยังไงเล่า
นายจะวิ่งตามฉันมาทำไมอ่ะไม่ได้มีสารท้ารับมาด้วย
อ๋อฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เห็นเธอวิ่งหนีขามันก็เลยวิ่งตามมาเองอ่ะ
ฉันไม่มีเวลามาเสวนากับนายหรอกนะเธอชิยุกิเร่ง speed สิ ซิ่งสุดแรงเกิดเลยนะอย่าให้หมอนี่ตามทัน
โอ้ยชิยุกิขนาดแกยังนั่นยังจำชื่อได้เลย หยุดนะโอนิมารุมิกิ ฉันชื่อนิชิยามะคันกุโร่ไง
ฮะอะไรนะไม่ได้ยิน
แล้วตกลงเราจะต้องไปถึงไหนกันเนี่ย หรือว่าจะไม่ได้กลับบ้านอีกแล้ว อาจต้องโดนฝังอยู่ในหุบเขา หรือไม่ก็โดนเอาไปทิ้งขยะ หรืออาจจะโดนเอาไปทิ้งทะเลถูกปลาวาฬกลืนลงท้องแล้วก็ออกจากท้องปลาวาฬไม่ได้อีกเลย ทำยังไงดีต้องแก่ตายอยู่ในนั้นแน่
นี่วาคณะจัง
ๆฮะ คุณโอนิมารุ โทชิยุกิ
วาคณะจังค่อยปีนลงมานะ
ค่ะ
ฟังนะโทชิยุกิเดี๋ยวโดดได้เลย อะ
ฮะคุณโอนิมารุ
ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
ข้ายังชั่วโทชิยุกิมันไปเรียกฉันมาเน่ะ
ยอดเลยค่ะคุณโอนิมารุคุณขี่โทชิยุกิได้เก่งกว่าฉันซะอีกนะคะ
มันแหงอยู่แล้วเพราะจิตใจของฉันงดงามกว่าใบหน้าตั้งเยอะเนี่ย
จริงด้วย
เยอะ รอด้วยรอด้วย
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
มันยอมให้แกขี่จริงๆนะเหรอ
แหงอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่านี่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วนะ
ใช่เข้าใจแจ่มแจ้งหรือยัง
ถึงจะมีจิตใจที่สกปรกก็สามารถขี่หลังหมาได้อันนี้มันไม่เกี่ยวกันหรอก
จิตใจฉันหนักงดงามกว่าแม่ฉันเยอะเลย
ว่าไงนะ แน่จริงพูดออกมาอีกทีสิ
คนที่จิตใจสกปรกขี่มันไม่ได้หรอกค่ะแม่เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอคะ
เฮ้ย
เป็นยังไงล่ะ
อ้าวโทชิยุกิยอมให้คนขี่ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะคุณเมกุมิอยากลองดูไหมคะ
เอ๊ะ จะดีเหรอ
เชิญเลยค่ะ
ฮะ
อ่ะโทชิยุกิ
แม้สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยโอนิมารุเธอเห็นหรือยังล่ะ คนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์น่ะสัตว์จะยอมเชื่อฟังแต่โดยดีเลยล่ะเห็นไหมอ้อ
น้อยไม่ใช่แล้วเรื่องจิตใจกับการขี่หมามันไม่เกี่ยวกันหรอกนะ
อืมอ้อ